โอเคครับ อยู่กับช่อง Alpha Web Style นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นะ ก็วันนี้มีแพ็คใหม่ที่เข้ามานะครับผม ก็เป็นแพ็ค The Master Saga นะครับผม ก็หน้ากล่องเป็น Dragon Master Magia นะครับผม ใครที่สาย Blue Eye ไคบะยูกิเนี่ยก็น่าจะฟินนะครับ มีของเสริมมา ก็ Dragon Master Magia นะครับ วัตถุดิบนะครับ Blue Eye Ultimate Dragon นะครับ ก็คือไอ้ Blue Eye 3หัวร่างฟิวชั่นนะครับ แล้วก็หรือ Monster Blue Eye 3ตัวนะครับ แล้วก็ Chaos Monster หรือ Black Luster Soldier ที่เป็น Ritual Monster นะครับ ก็การ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญแบบ Fusion Summon เท่านั้นนะครับผม ก็พลังเยอะมากเลยนะ พลัง 5,000 นะครับ แถมมี skill negate ด้วยนะครับ ก็มาดูที่ skill นะครับ ก็เมื่อฝั่งตรงข้ามสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกเนี่ย Quick Effect นะ สามารถ negate activation นะ แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นนะ แล้วก็สามารถกด Effect Dragon Master Magia ตามการ์ดแต่ละประเภทได้ 1 ครั้งต่อ turn นะ ก็ใบนี้เป็น Omni Negate นะ สามารถ negate ได้ 3-4 นะครับ ก็เป็น negate มอนเวทกับดักนะ ได้อย่างละครั้งนะครับผม อีก skill นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่ออกจากสนามด้วยการ์ดฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราสามารถ Special Summon Blue Eye Monster หรือ Chaos หรือ Black Luster Soldier Ritual Monster จาก Extra Deck หรือสุสานเราได้นะครับ ก็เป็นตัว negate แล้วก็เมื่อมันลงหลุมเนี่ยก็ลงหลุมหรือออกจากสนามก็ชุบได้ชุบมอนต่อนะครับผม แล้วก็มีการ์ดเวทเป็น Spell Card Monster Reborn นะครับผม art มันก็จะเป็น Black Magician กับการ์ด Monster Reborn นะ ก็ skill เหมือนคล้ายๆ Monster Reborn เลยครับ ก็ skill มันนะครับ Target Monster ในสุสานของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะ แล้วก็ Special Summon มันนะ มาบนสนาม แต่ว่าตลอดทั้ง turn เนี่ยมันจะไม่สามารถโจมตี แล้วก็ผู้เล่นจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นั้นได้นะครับผม แล้วก็มีนี่ครับเป็นHeavy Storm นะครับผม ก็หรือการ์ดที่มันแปลไทยก็พายุใหญ่นะครับ ก็สมัยที่ผมเล่นการ์ดแปลไทย meta โรงเรียนเนี่ย ก็ใช้การ์ดใบนี้บ่อยเหมือนกันนะ ก็การ์ดใบนี้ครับ skill สามารถทำลายการ์ดเวทกับดักบนสนามทั้งหมดเลยนะครับผม ก็มันจะต่างจากตัวขนนกฮาปี้นะครับ ไอตัวขนนกฮาปี้เนี่ยมันจะทำลายแค่ฝั่งตรงข้ามนะ แต่นี่มันทำลายฝั่งเราด้วย ก็ไอใบนี้ก็ใช้ในกรณีแบบการ์ดไว้ไอพวกที่ทำลายแล้วมันจะเกิด skill ต่ออย่างเช่นพวกการ์ดกับดัก Unchained นะเวลาทำลายแล้วมันก็จะ special monster Unchained ได้ ก็ถ้ามาใส่ก็น่าเป็นอีกทางเลือกที่ดีเหมือนกัน ไอมันเคยโดนแบนนะครับ โดน limit แต่ว่ามันก็เอามาเข้ามาแล้วนะ ปัจจุบัน แล้วก็มีอะไรเป็นเอสสเปเดอร์นะ อ่านชื่อผิดขออภัยทีมนี้ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มาดูใบนี้ดีกว่า ตัววิงครีโบเลเวล6นะครับของเสริมครีโบแล้วก็เป็นของเสริมฮีโร่ด้วยนะ เพราะว่าการ์ดใบนี้มัน ชื่อจะเป็นเปรียบเสมือน Elemental Hero แล้วก็ Favorite Card นะทำให้มันเล่นคู่กับทีมฮีโร่ได้นะ แล้วก็มันติดการ์ด Favorite ด้วยมันทำให้ไอเฟวิงวิงแมน Infernal Rage เนี่ยมันสามารถ search ได้นะ เพราะว่ามันติด Favorite ก็มาดู skill มันครับ ก็ skill มันไม่สามารถ normal summon นะ ต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือหรือในสุสานเท่านั้นนะ โดยการ banish Elemental Hero Fusion Monster หรือ Wing Kuriboh จากบนมือหรือบนสนามหรือในสุสานครับ ก็สามารถกด skill Wing Kuriboh ได้1ครั้งต่อ turn นะครับ โอเค แล้วก็เมื่อฝั่งตรงข้ามประกาศโจมตีหรือสั่งใช้งาน Monster Effect บนสนามเนี่ย เป็น Quick Effect นะ สามารถ บูชายัญการ์ดนี้นะครับ แล้วก็ทำลาย monster แล้วก็ Inflict Damage เท่ากับพลังโจมตี การ์ดใบนั้นนะครับ ก็เป็นของเสริมทางเลือกนะสำหรับฮีโร่นะครับผม แต่ส่วนตัวผมมองว่าใบนี้มันยัง ไม่สุดเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันแค่ทำลายนะ มันไม่ได้ negate นะครับผม ถ้ามันเป็น negate ด้วยเนี่ยมันเก่งเลยนะสำหรับวิงรีโบก็ มาเป็นทางเลือกนะ แล้วก็มาดูการ์ดในแพ็คนี้บ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีตามนี้เลยครับ ก็มีพวก Number 99มีบูไอเนออสคูเกอร์ครับเนออสรวมร่างยูเบลแพ็คนี้มันเปรียบเสมือนแบบ ไว้เบียวมากกว่านะ ส่วนใหญ่มันเป็นของเสริมพวกธีมในการ์ตูนนะครับผมก็บูไอฮีโร่อ่ะมี เอ็กซิสชาร์กหลงมาด้วยอ่ะมีสตาร์ดัตนะครับ มีกับดักแฮกดาวด้วย เป็น UR ด้วยเว้ยนี่ใบนี้เก่งมากเลยดูลิงก์ครับผม ของสามัญก็มี SR อะไรตามนี้นะครับมีนี่ Shining Star Dragon ไอใบนี้น่าจะเล่นกับพวก synchro นะ ก็แพ็คนี้ก็เป็นเหมือนทางเลือกนะ ไม่ได้มี อะไรเป็นพิเศษนะ ไว้เบียว support ธีมการ์ตูนอ่ะ ก็ โอเค การ์ดที่ผมอยากได้ก็ ผมอยากได้แค่วิงคีโบกับพายุใหญ่นะ ไอธีมอื่นผมไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้สนใจนะไอพวกบูอายแบ็กเมจิเชียนะผมไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้ craft เก็บไปเลย โอเค ก็มาเปิดคำๆก็สัก2,000เพชร2,000เพชรนะครับผม เพื่อจะได้พายุใหญ่วิงคีโบ ไป1,000เพชรนะครับผม เอ้ยโอ้โหแม่งไม่ลุ้งเลยวะ ขอวิงคีโบก็ได้นะ จะได้ไม่ต้อง craft มา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลุงว่ะ มา มันลุงงี้ต้อง UR แล้วมั้ง เอ้าไม่ลุงว่ะแม่งหลอกครับ เอ้ยอ๋อมัน UR ว่ะแต่มันเป็นสีทองอะอ๋อเป็น Blue Eye Spirit Dragon แต่ทีม Blue Eye ผมไม่ได้เล่นนะครับผม ไม่ได้ขาไปเลย Blue Eye ถ้าเอามาเล่นใน meta game สมัยนี้นี่มันบอกเลยว่ายากนะครับผม เพราะปัจจุบัน power meta card นี่มัน เกมมันเร็วมากครับ Blue Eye deck มัน big อะครับ มอนเหลืองมันเยอะอะ แต่ใครที่ ชื่นชอบในธีม Blue Eye ก็ยังเล่นได้แหละถ้าใจมันรักกันเนาะอันนี้เป็นอะไรเนี่ย Nat Steel นะครับอ๋อ skill มันสามารถขโมย Equip only a monster you opponent control take control of the Q monster อ๋อเป็นการ์ดเวทสวมใส่มอนคนข้ามแล้วก็ขโมยมา อ๋อ เป็น UR ด้วยอันนี้เนี่ยการ์ดเก่าละ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแม่งทองสองว่ะ UR หน่อยเด้ วิงคีโบก็ได้ อะไรเนี่ย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ใบที่อยากได้นะครับ เฮ้ยมันลงมันลงมันลง เอ้ย Emergency ฮะมี3นะครับผม แหม Blue Eye Thailand ว่ะ นี่บล็อกนี้ใครชอบ Blue Eye นี่มา craft มาเปิดน่าจะคุ้มนะครับผม อันนี้ Dragon Master Knight ครับอันนี้ร่างแรกอะ แต่มันมีของเสริมนะไอตัวเมื่อกี้ที่เพิ่งอธิบาย skill ไป ไอ้นี่มันเน้นตัวใหญ่อะ อันนี้มันการ์ดเก่าแหละตามในการ์ตูนแต่ปัจจุบันในนี่มีของใหม่มี skill negate ด้วย มาสองสุดท้าย ปึ๊บปึ๊บ วิงคีโบดิ อะไรเนี่ย เอ้ย Shooting Star Dragon ผมมีแล้ว โอ้วิงคีโบไม่ออกว่ะ แหม โอเค ได้ UR มาสัก2โอเคอยู่นะ โอเคก็ ไหนมาดูการ์ดโอเคการ์ดในบล็อกส่วนใหญ่ผมก็ ฮีโร่ผมก็มีเก็บหมดแล้วนะ Blue Eye Black Magician ผมก็ไม่ได้เล่น เนี่ย Emergency ผมก็มี4ละ Super Fusion ก็มีครบแล้ว ประมาณนี้ดีกว่านะสำหรับบล็อกนี้มาเปิดเล่นๆขำๆกันนะสัก1,000 เพชร ก็ใจจริงอยากได้แค่วิงคีโบนะ การ์ดทีมอื่นผมไม่ได้เล่นนะอย่างที่บอก ก็ประมาณนี้ดีกว่านะ ก็เดี๋ยวผมไปจัด deck เอาวิงคิโบไปเล่นคู่กับฮีโร่นะ เดี๋ยวไป craft มันมาก่อน ใครที่รอดู deck ฮีโร่ผมก็รอกันได้เลยนะ เดี๋ยวทำคลิปเป็น deck ฮีโร่ให้นะครับ ก็ประมาณนี้ดีกว่านะสำหรับเปิดซองใหม่นะครับ โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ ก็พูดคุยใต้คอมเมนต์กันได้นะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม